สวัสดีครับน้องๆทุกคนวันนี้พี่จุนก็จะมา สอนวาดรูปลูฟี่เกียร์ว่างเกียร์5แบบง่ายๆเนาะน้องๆนะครับวาดตามพี่จุนนะครับ step by step เนาะก็เป็นขั้นเป็นตอนนะครับ นี่เพราะว่าพี่จุนคิดว่าภาพนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนิดหนึ่งเนาะ พี่จุนก็เลยวาดช้าหน่อยนะ เผื่อว่ามีน้องๆที่อยากจะวาดจริงๆนะครับขีดเฉียงๆแล้วก็นะครับ slope ลงเนาะเฉียงๆเนาะเผื่อว่าจะมีน้องๆที่อยากจะวาด นะครับภาพนี้ได้อยากจะวาดให้ได้จริงๆเนาะพี่จุนก็เลยจะวาดช้าหน่อยเนาะตรงส่วนของโครงหน้าเนี่ย นะครับ นี่ขีดลงมานะ ก็อย่างที่บอกอย่างที่พี่จุนบอกเนาะอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะนะครับค่อนข้างที่จะ ยากนิดหนึ่งอันนี้เป็นส่วนคิ้วเนาะ นะครับน้องๆคนไหนเนาะฝึกวาดอยู่นะ ให้ใช้ดินสอนะครับดินสอในการวาดเนาะตามพี่จุนจะได้ลบได้เวลาผิด นะครับ เวลาผิดหรือเวลาที่มัน นะครับ ที่เราวาดเบี้ยวเนาะ นะครับนี่เว้นระยะห่างนิดนึงเนาะตรงเนี้ย จะเป็นส่วนของตรงนะครับจมูกเขาเนาะ ทำไมพี่จุนถึงวาดตรงนี้ก่อนเพราะว่ามั่นใจว่ามันจะได้ง่ายนะครับ นี่แล้วก็ ปลายจมูกเนาะ ลงมา แล้วก็รูจมูกเนาะไม่ต้องรีบนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับน้องๆครับเพราะว่าใจเย็นๆเนาะ เวลาวาดรูปเนาะ นี่ เห็นไหม และขีดมานิดหนึ่งนะครับ ตรงส่วนของใบหน้าโครงหน้าเนี่ยนะครับ ลูกตาหรือว่าคิ้วหรืออะไรน้องๆนะครับพยายามมีสมาธิกันหน่อยเนาะนะครับ จะได้วาดออกมาได้ดูดีเนาะ นะครับนี่ พยายามดูระยะห่างด้วยเนาะคนไหนไม่เข้าใจนะกดหยุดแล้วก็ย้อนกลับไปดูได้เนาะเนี่ยตรงคิ้วเนาะ นี่ตรงคิ้วก็สำคัญเนาะเพื่อเป็น คล้ายๆว่าเป็นจุดเด่นนะครับ จุดเด่นของลูฟี่นะครับ คนอะไรก็ไม่รู้คิ้ว <laughs> คิ้วแบบเหมือนก้นหอยเลยเนาะ นี่แต่ก็จะเรียกว่าเป็นลักษณะเด่นของเขาอะนะ คราวนี้ เราก็ขีดนะครับขีดเส้นตรงนั้น น้องๆ ถ้าฟังพี่จุนไม่เข้าใจเนาะก็ดูการวาดของพี่จุนเนาะเป็นหลักเนาะจะได้เข้าใจมากขึ้นเนาะทั้งสอง ไอ้ไม่ว่าจะเป็น เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นคิ้วเขานะ ครับตอนนี้เราทำตรงคิ้ว